แมนยูหน้าหงายถูกปฏิเสธข้อเสนอคว้าแข้งเป้าหมายหลักเจอยื่นหนึ่งเงื่อนไขกลับให้ไม่ได้ก็สดแห้ว ดีแอตเลติกสื่อชั้นนำเมืองผู้ดีรายงานว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยักษ์ใหญ่พรีเมียร์ลีกอังกฤษถูกอตาลันตาทีมดังกันโชเซเรียอาอิตาลีปฏิเสธข้อเสนอคว้าตัวราสมุสฮอยลุนดาวยิงทีมชาติเดนมาร์กวัย ยี่สิบ ปีที่เป็นหนึ่งในเป้าหมายหลักช่วงซัมเมอร์นี้แล้ว ก่อนหน้านี้อตาลันตาตั้งค่าตัวราสมุสฮอยลุนเอาไว้สูงถึง แปดสิบหก ล้านปอนด์ สามพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ ล้านบาททำให้แมนยูเตรียมส่งผู้เล่นที่ไม่ได้ใช้งานไปเป็นส่วนหนึ่งของข้อเสนอเพื่อลดจำนวนเงินที่ต้องจ่ายลง โดยมีทั้งรายงานที่ระบุว่าจะให้ยืมตัวเมสันกรีนวูดหรืออามัดดิยันโล ขณะที่อีกกระแสหนึ่งเปิดเผยว่ากาดแถมทั้งเฟร็ดและดอนนีฟานเดอร์เบกไปให้ด้วย อย่างไรก็ตามรายงานล่าสุดเปิดเผยว่าอตาลันตาไม่สนใจข้อเสนอดังกล่าว พร้อมยืนยันว่าแมนยูต้องจ่ายเงินค่าตัวเต็มจำนวนเท่านั้น ขณะที่ปีศาจแดงมีงบเสริมทัพในตลาดนักเตะซัมเมอร์นี้เพียง หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านปอนด์ ห้าพันสองร้อยแปดสิบ ล้านบาท แต่ใช้ไปแล้ว หกสิบ ล้านปอนด์ สองพันหกร้อยสี่สิบ ล้านบาท กับการคว้าตัวเมสันเมาจากเชลซีมาร่วมทีมรายแรก